จะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
นี่จะให้ดูว่ามันทานง่ายมากไอ้มันละลายง่ายมากอ่ะลองใส่เลย
ใช่
แล้วไม่ตกตะกอนนะคะไม่กองตูด
ใช่
อะไรภาษาเลยไม่กองตูด
กองตูด
ไม่นอนก้น
อายุ15 ปีขึ้นไปทานได้จ้ะแม่จ๋าขอ15 ปีขึ้นไปนะจ๊ะ
15ปีขึ้นไปทานได้เลยครับ
ดูจะชอบบอกอ่ะ
ดูดิดูเนี่ยทุกคนดูแท้ๆเลยเนี่ยไม่มี
ใช่
ถ้าถามว่าแนทกินหมดกี่เซตแล้วไม่ได้นับหรอกค่ะเพราะว่าตั้งแต่ที่นุ่นเป็นพรีเซนเตอร์นุ่นก็จะได้เป็นโควต้าของนุ่นไปทานฟรีอยู่แล้วเนาะพอนุ่นได้โควต้าไปก็มาแบ่งให้แนททานนะคะแบ่งให้น้องๆทานอย่างเงี้ยค่ะ
ชงไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ซื้อไปเถอะทุกคนนี่ถูกเอาจริงๆนะถูกมากถูกมาก
แต่อยากให้คุ้มเลยอยากให้กดไป3ห่อ3 ห่อคือจะได้แบบว่า
กินง่ายมากอันนี้จริงๆกินง่ายมากจริงค่ะ
777 บาท
กินเหมือนน้ำผลไม้ใช่เลย
ใช่ feel นั้นเลย
กินเหมือนน้ำผลไม้
สามารถพอชงแล้วใช่ปะ
ผลไม้ผลไม้
เอาไปปั่น แล้วก็ใส่นี่ปีโป้
เออแต่ว่าเลิศเลิศมากนะที่สามารถเอาไปปั่นกินกับพวกน้ำนั่นได้เลิศมากนะ
ใช่ คือจริงๆอะรอบที่แล้วที่พี่มาไลฟ์อะแล้วพี่ยังไม่ท้องอะคือพี่ยังได้กินอยู่
อืม
แล้วมันเป็นแบบเหมือนน้ำผลไม้ปั่นแล้วก็เอาเยลลี่ใส่ลูกคืออร่อย
ใช่
อร่อยจริง
มาก
ปีโป้อะ
จริงจริง
แบบปีโป้เยลลี่อะไรพวกเนี้ย
แพนิคทานได้ค่ะแพนิคทานได้
อืม
นะครับกินตอนเช้าสดชื่นมากใช่หนูตื่น7 โมง
ได้ 637 ขอบคุณคุณพี่คนที่ชื่อร้านนุ่นมีทุกอย่างได้637ถูกลงไปอีกได้เยอะจังเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
มีน้ำตาลไหมคะ
ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะคะ
ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลนะ
อ๋อไม่มีน้ำตาลอีกด้วย
ไม่มีน้ำตาล
ใช่
โอ้โห
ค่ะ
ไม่มีน้ำตาลน้ำตาล0%
ดูคัน
หนึ่งห่อมีกี่ซองครับคุณนุ่น
อ้าวหมดแล้วค่ะ
15 ครับ
15อ้าว
โปร3 ซองหมดแล้วเหลือโปร1 ซอง
อ้าวโปรสามซองหมดแล้ว
โปร3 ซองหมดแล้ว
คุยไปคุยมา
โปร3 ซองหมดเฉย
เดี๋ยวไปเช็คสต็อกก่อนครับว่ามีเพิ่มให้ได้ไหม
เร็วนะคะอย่าช้านะคะทุบหลังนะคะบอกก่อนนะคะ
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวปักโบหนึ่งห่อไว้ก่อน
อ่ะปักโปร1 ห่อไว้ก่อน
ทุกคนเปิดใจเป็นโปร1ห่อ300 บาทปกติ
แม่จ๋ากดโปร1 ห่อก่อนนะบอกแล้วว่าโปร3 ห่อใครกดก็คุ้มเพราะว่าอะไรโปร3 ห่อเนี่ยทานแบบใครที่กินอยู่จะรู้เลยว่าโปร3
นี่
ห่อมันคุ้มจริง
ถูกต้องครับ
ลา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 
แล้วไม่เคยขายถูกขนาดนี้
ใช่
ลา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 
ปุ้งปะปุ้ง
ลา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 
แนทหมดอีกแล้วหมดอีกแล้วครับ
พี่หนึ่งใจเย็นค่ะ จินนี่
แม่อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ ก็มันอร่อยอ่ะ
ก็ให้เขาดูสิดูน้ำด้วยเหอะชงแล้วว่า
ก็มันอร่อยอ่ะมันอดใจไม่ไหวอ่ะก็ข้าหิวอ่ะ ก็ข้าหิวนี่นะ
เชิญไปตะแคงบอก
มองไม่เห็นแม่น้ำหนึ่งเลยอยู่ข้างลูกแนทค่ะ
ดูทำเรื่องดูทำเรื่อง
อยู่ข้างน้องชายค่ะเพราะว่าวันนี้แพ้ท้องไม่ได้แต่งหน้าพาเด็กๆไปซื้อหมามา
แบบเบียร์ อืม
โหพี่นุ่นแต่งหน้าสวยมาก
ใครไม่ทันโปรสามห่อให้คอมเมนต์มาหน่อยครับ
อะไร
ใครไม่ทันโปร3
ใช่
ห่อพิมพ์ไม่ทันขึ้นมาให้หน่อยจ้ะแม่
ครับผม
จะได้ใส่